ข้อยบ่มีเงินข้อยก็เลยต้องได้เบิกเขา เบิกเขาค่า อั่น เลี้ยงหลานนี่ ค่านั้นค่านี้ สิ้นเดือนมาก็ให้เขาหักเบิดเลยบ่มีเงิน เงินบ่มี แต่ปานนั้นยังไป แต่ปานนั้นยังไปจองเหรียญเขาอยู่ ข้อยบ่ทันอั่นแบงก์แหมข้อยไปบ่ทันแหมพี่น้องข้อยคายาก คันยามมื้อเช้าจั่งซี้ก็ยากเฮ็ดนั่นไปจองแบงก์เขาเจ้าบ่ทันเลยธรรมดาข้อยสิได้แบงก์มาครองหลายใบแล้วข้อยบ่ได้จักใบเดะงวดข้อยได้แต่เหรียญข้อยได้แต่เหรียญมาเหรียญข้อยได้หลายอยู่ ไปจองเหรียญมาข้อยไปจองเหรียญเป็นเงินสองพันกว่าดอก จองเหรียญ มื้อนี้ข้อยก็ไปเอามาพันสอง บ่มีหยังดอกพี่น้องรีดแต่ผ้าแล้วขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ อั่น <laughs> Thank you anywhere anytime <laughs> แต่ข้อยบ่แน่ใจแม่นช่องลุงมิตรบ่น้อข้อยบ่ได้ไปหา <laughs> ข้อยบ่แน่ใจจนว่าข้อยไปข้อยเลยว่าเอ้ยเข้าไปเบิ่งกันนะพะนะ จั่งข้อยบ่แน่ใจข้อยเลยถามซั้นเดะว่าแม่น ข้อยละว่าแม่นชื่อมิตรคือกันเขามาเปลี่ยน อั่น ทางหน้า อั่น เป็นลุงหลอย อั่น เอฟ ซี ลุงมิตรโอ้ สะสง อั่น รึแม่นช่องผู้ใดน้อมาใหม่รึแม่นช่องผู้ใดน้อข้อยสงสัยอยู่ <laughs> ข้อยก็เลยเข้าไปเบิ่งเจ้า <laughs> ที่แรกข้อยนึกว่าแม่นอั่นแบบชื่อคือกันกับข้อยหลงช่องผู้ใดน้อชื่อคือกันคือกัน เพิ่นมาหาข้อยน่ะ ข้อยไปเบิ่งข้อยละว่าแม่น เป็นคือจั่งข้อยเข้าใจ อั่น ช่องนั้นบัดใดแท้แล้วบ่แม่น ไปเอาชื่ออันนี้มานำหน้าช่อง ข้อยก็หลงเบิด นำหน้าช่องอย่างดีเลย ข้อยเลยหลงเลย อืม หลงช่องลุงมิตร <laughs> ช่องเดิมช่องลับครับป้าเดือน เฉพาะข้อยหลงแล้วข้อยนึกว่าแม่นคือจั่งของพ่อเฒ่าอันนั้น เพิ่นชื่อคือกันนั่นน่ะบัดนี้เพิ่นก็เอามาเฮ็ดช่อง ข้อยไปเบิ่งเอ้า คือว่าเพิ่นหัวแต่เปิดช่องใหม่บัดไปเบิ่งช่องนั้นได้จักว่าจักหมื่น ข้อยเลยกลับมา อั่น ข้อยเลยมากลับมาทักเลาเลาเลยว่าบ่แม่นบัดนี้ เลยว่าเออเจ้าไปใต้คอมเมนต์คลิปข้อยเด้อว่ามาอยู่ช่องอันจั่งซี้ข้อย นำหาบ่พ้อซั้นดอกเพิ่นก็เลยไปจั่งค่อยไปจั่งค่อยแม่นคนละคน กว่าข้อยสิหลงกว่าข้อยสิงง นำคนชื่อมิตรบ่แม่นน้อยเนาะ <laughs> คือคนชื่อเดือนจั่งซี้ล่ะ บ่แม่นน้อยคนขอบคุณหลายๆเด้อ อั่น anywhere anytime thank you <laughs> แล้วว่าแม่นอั่นนั่นซั้นเดะว่าแม่นจำผิดจำถูกข้อยก็ดายหลงงงงวยเป็นสะบงงงงวยเลยข้อยก็ดาย <laughs> ให้ข้อยผ่านเด้อพี่น้องคันได้เงินดิจิทัลมาข้อยสิไปเอาผ้าห่มมาแจก <laughs> ข้อยสิไปหาเอาผ้าห่มมาไว้หลายหลายกะว่าเอางวดนี้ข้อยสิเอาผ้าห่มมาจักสามสิบสี่สิบผืนพู้นล่ะ <laughs> ข้อยก็เอาไปเป็นราคาส่งเทิงผ้าห่มเทิงเป้ข้อยไปเอาเป็นราคาส่งได้บ่เป็นหยัง <laughs> บ่มีปัญหาเพราะว่าข้อยเป็นลูกค้าเขาประจำอยู่แล้วใกล้สิฮอดหน้าหนาวแล้วมาช่วยดันเด้อพี่น้องเอ้ยสิได้ผ้าห่มนำข้อยไปห่มเจ้าบ่ต้องไปหาซื้อผ้าห่มยากดอกข้อยสิเอาเงินดิจิทัลนี่ล่ะไปซื้อผ้าห่ม <laughs> งวดนั้นข้อยก็เอาเงินคนละครึ่งตั่วไปซื้อแต่ว่าข้อยได้หลายข้อยซื้อมางวดนั้นตั้งสามสิบกว่าผืนพู้นผ้าห่มซั้นข้อยสิแจกหลายติได้แล้วสิเอาเมียไปแจกบ้านไปเฮ็ดโรงทานนำได้ของกินของใช้ไปแจกเฮ็ดโรงทานนำพี่น้องทำบุญทำทานไปนำขอบคุณเด้อ